ไลฟ์ไม่นานครับผมไลฟ์สักสิบห้านาทีครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเอ่อ Hello my friend thank you so much นะเอ่อปิยา my friend thank you thank you สวัสดีครับ พี่สาวคนโต สวัสดีครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม อันนี้มานั่งไลฟ์อยู่หน้าบ้านครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับ ก็ไลฟ์ไม่นานครับผมไลฟ์สักเอ่อสิบห้านาทีครับผม วันนี้ก็อากาศเย็นลมแรงครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม <laughs> ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม ครับผม ของบ้านพี่สาวก็บรรยากาศดีครับผม ที่เข้าไปรับชมชอบเลยครับผม เอ่ออยู่กับเอ่อทำทำนาครับผม ทำนาบ้างทำผักบ้างครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกพลังแรงใจครับผม <laughs> คือ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สาวคนโตครับผมที่แวะมาส่งกำลังใจครับผม ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่ สิบสาม นาทีแล้วครับผม เอ่อขึ้นสัก สิบห้า นาทีครับผมอาลา my friend thank you so much นะ my friend thank you thank you <laughs> นั่งอยู่หน้าบ้านเอ่ออยู่ในร่มเอ่อสะเดาครับผมสะเดาที่เอ่อเขาเรียกว่าสะเดามันครับผม เป็นบรรยากาศเอ่อตามท้องไร่ท้องนาครับผม ขอบคุณนะครับอารา my friend thank you so much นะ my friend thank you thank you ไลฟ์เพื่อพอเป็นคลิปครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกเล็บทุกไลค์ครับผม ตอนนี้ก็ได้ที่ สิบห้า นาทีแล้วครับผมอารา my friend thank you bye bye นะ thank you so much my friend thank you thank you bye bye ครับผม แล้วพบกันในไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม